สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้เป็นวันสิ้นปีนะคะ
ไปไหน
31 ธันวา ปี 2024 ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมง ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ เวลาจะช้ากว่าเมืองไทย 7 ชั่วโมง ตอนนี้ว่าก็จะต้องเตรียมอาหารกินปีใหม่นะคะ วันนี้เราจะกินอันนี้เป็นแกะนะคะ แกะรมควัน แล้วอันนี้เป็นหมูรมควัน อันนี้นะคะ หมูรมควัน อันนี้ก็น้ำหนักประมาณเกือบ 2 กิโลนะคะ แล้วก็อันนี้อีก อันนี้ก็ 2 กิโลเนี่ย 1.95 ดูนะคะ น้ำหนัก 2 กิโล เพราะว่ากินหลายคนนะคะ ลูกเยอะ แล้วก็จะมีแม่ย่ากับน้องชายแฟนมากินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น 2 ก้อนนี้ก็ 4 กิโล กินกันทั้งบ้านทั้งครอบครัวนะคะ เราจะต้องต้มนะคะ เดี๋ยวว่าจะใช้หม้อนี้หม้อใหญ่นี้ต้มไปเลย ทีเดียวนะ สมัยก่อนก็จะต้ม 2 หม้อนะ หม้อใหญ่ แกะหม้อหนึ่งแล้วก็หมูหม้อหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว ขี้เกียจรอ 2 หม้อ ก็เลยเอาหม้อเดียวกันไปเลยนะคะ มันรมควันเหมือนกัน แค่มันเป็นหมูกับเป็นแกะแค่นั้นเอง ไม่เป็นไรใส่รวมกันไปเลยค่ะ ต้มรวมกัน เดี๋ยวเราใส่น้ำนะคะ แล้วก็เตรียมล้างของ ล้างหมูล้างแกะ แล้วเราก็จะต้มแม่ นี่ค่ะ คุณยายนะคะ คุณยายจะรับหน้าที่ ต้มหมูต้มแกะนะคะ เราล้างอย่างดีนะคะ เราต้องล้างมันก่อนนะคะ เอาใส่น้ำก่อนให้หม้อเดือดไปเลยแม่มาตั้งหม้อแป๊บหนึ่ง น้ำที่ไอซ์แลนด์นี่ดีมากนะคะ กินจากในก๊อกได้เลย แล้วก็น้ำร้อนก็จากก๊อกสบายๆนะคะ ไม่ต้องประหยัด ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำ น้ำเรามีเยอะแยะ ทรัพยากรธรรมชาติเรามีเยอะนะคะ ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น เดี๋ยวเราจะล้างหมูล้างแกะก่อนนะคะ น้ำในหม้อก็จะเดือดพอดี กินทั้งบ้านนะ ซื้อทีเดียวคุ้มค่าไปเลยนะคะ บางบ้านเขาก็จะกิน บางบ้านเขาจะกินไก่งวง บางบ้านเขาก็จะกินแต่แกะรมควันนะคะ แล้วก็บางบ้านเขาก็จะกินแต่หมูรมควัน โดยเฉพาะบ้านคนไทยนะคะ ส่วนมากจะเน้นกินหมูรมควัน ฝรั่งเพื่อนว่าฝรั่งนะเขาจะกินไก่งวงนะคะ แต่เราเอาทั้งสองอย่างไปเลย เราเป็นลูกครึ่งนะคะ ครึ่งแกะครึ่งหมูนะคะ เนี่ยค่ะ เราใส่หม้อ ล้างก่อนนะคะ ล้างให้น้ำความเค็มมันอะลดลงนะคะ ที่ไอซ์แลนด์เขาจะฆ่าแกะเข้าโรงเชือดเฉพาะตอนหลัง summer นะคะ หลัง summer แกะเขาจะลงจากเขามา แล้วก็จะมีบางตัวที่มันต้องเข้าโรงเชือดเนาะเขาก็จะเชือดเก็บไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ อันนี้คือหน้าหนาว อาหารหน้าหนาวก็จะเป็นอาหารรมควัน เป็นการถนอมอาหารของฝรั่งนะคะ แม่ใส่ขิงด้วย พอหน้าร้อนก็จะกินแกะสด พอหน้าหนาวก็จะกินแกะรมควันอย่างนี้นะคะ อาหารไอซ์แลนด์แท้ๆเขาจะเป็นอย่างนี้ ผักสดไม่ต้องพูดถึงนะคะ ตอนนี้ต้องกินผักกระป๋อง ถ้าเรากินแกะตอน summer เราจะกินแกะสด กินกับผักสด ถ้าเรากินแกะรมควันตอนนี้หน้าหนาวฤดูหนาวนี่เราต้องกินกับอาหารกระป๋องนะคะ คุณยายเขาจะทำเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมน้ำร้อนเปิดมาจากก๊อกได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นกินได้หมด ไม่ต้องไปยินเรื่องมากนะคะ แล้วก็น้ำก็ถูกด้วย ราคาถูก ใส่ขิงแม่ใส่ขิงแล้วก็ใส่พริกไทย
ไหนขิง
ขิงผงอยู่ข้างบนนะฝาสีเหลืองอะ ใส่ขิงไปช่วยให้มัน ระบายลมในท้องแล้วก็พริกไทยพออย่าใช้หมด พอยังไม่ได้ไปซื้อ พริกไทยดำใส่ไปเลย เพราะเดี๋ยวเราต้องมาล้างอีกทีหนึ่งนะคะเวลาเราจะกิน ก่อนเราจะไปหั่นเราก็ต้องล้างน้ำมันออก ตอนนี้เรากินให้เราใส่เครื่องไปให้มัน หอมแล้วก็ช่วยให้มันแบบ ระบายท้องนะคะ อย่างนี้ค่ะทิ้งเอาไว้ไปเลยนะคะ ทิ้งเอาไว้ไปเลย2 ชั่วโมง ตอนนี้มัน 2:30 นะคะบ่าย 2:30 แล้วเดี๋ยว2 ชั่วโมงอ่ะเราจะมาดู ว่ามันสุกไหมนะคะ ถ้าไม่สุกเราก็จะเพิ่มไปอีกครึ่งชั่วโมง อร่อยนะคะแบบนี้มันก็เค็มๆหอมๆนะคะ เค็มๆหอมอร่อย แล้วก็ คุ้มค่าคุ้มราคาแต่ว่าจะให้ดูในหม้อนี่ มองไม่เห็นนะตอนนี้น้ำกำลังจะเดือดนะคะ หม้อใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอาหารกระป๋องนะคะ อาหารกระป๋อง อันนี้เลยนะคะสับปะรด กินกับสับปะรด แล้วก็อันนี้ ข้าวโพดหวาน แล้วก็อันนี้นะคะ ถั่วเขียวค่ะถั่วเขียวต้ม แล้วอันนี้เป็น หัวผักกาด อันนี้เป็นหัวผักกาดนะคะ หัวผักกาดสีแดง แล้วก็จะเป็น กะหล่ำปี อันนี้ไหมกะหล่ำแดงกะหล่ำม่วง กะหล่ำม่วงนะคะ กะหล่ำม่วงดอง กินอย่างนี้นะคะอาหารปีใหม่ นี่เราก็รอไปเลยค่ะ2 ชั่วโมง ทิ้งไว้แล้วก็ไปดู หนังดูละครได้2 ชั่วโมง แล้วค่อยมาติดตามผลงาน นะคะ เราจะให้ดูอากาศข้างนอก หิมะนะคะหิมะตกข้างนอก นี่ อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกหน้าต่าง ห้องครัว ดูค่ะ หนาวนะคะ อุณหภูมิก็ลบประมาณ-5นะวันนี้ หนาวมาก แต่ว่าถือว่าดีเพราะว่าไม่มีลมนะคะนี่ เดี๋ยวเราจุดพลุตอนกลางคืนนี้คืนนี้ก็จะสนุกมากเลย เพราะว่าอากาศโอเคแล้วก็ไม่มีลมมารบกวนนะคะ เด็กๆต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยคืนนี้นะคะ ดูบนยอดเขานู้นเห็นไหมภูเขาน้ำแข็งเลยเลยคะ อากาศจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศข้างนอก สิ้นปีนะคะ เราก็จะจุดพลุตรงนี้แหละ เดี๋ยวว่าก็จะเอารถออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถอยรถออก แล้วก็จะจุดพลุกันกลางถนนเลยนะคะ แล้วก็ไปจุดตรงนู้นด้วยนู่นนะคะ จุดตรงนู้นเลย คืนนี้คนจะเต็มถนนเนี่ยค่ะ ออกมาจุดพลุหน้าบ้านกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงนะคะ ว่าจะมาดูหมู ตอนนี้น้ำก็กำลังจะเดือดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากเอาไว้แค่นี้ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ